เรียกได้ว่ายังเป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงในโลกโซเชียลหลังจากนาราเคปกระเทยได้ออกมาไลฟ์สดเชิงตัดพ้อรู้สึกเสียใจ เรื่องที่ตนไม่ได้ถูกเชิญไปงานปาร์ตี้วันเกิดครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีของรุ่นพี่คนสนิท อย่างนัทนิสามณีหรือที่หลายคนรู้จักนัทสะบัดแปรงที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลยเลยค่ะ และนาราเคปกระเทยนะคะยังย้ำในไลฟ์ก่อนปล่อยโฮ มีแค่มิกเฉลิมศรีหรือมิกวันเฉลิมยูทูบเบอร์ชื่อดังเป็นคนเดียวที่ยังอยู่ข้างๆและเชิญนาราไปออกคลิป YouTube ด้วย
ส่วนในเรื่องของพี่นัทนิสามณีคือจะบอกว่า คือเขาเป็นพี่ เป็นพี่คนหนึ่งที่เรารักเขามาก หลายคนจะเห็นว่านาราอยากทำตามพี่นัททุกอย่าง แต่พอวันเกิดเขาว่า นาราเนี่ยเห็นการ์ดเห็นการ์ดโปรชัวร์ตั้งแต่แรกละ แต่คือตัวนาราเองอะ ตั้งแต่เกิดเรื่องมานาราไม่นารานาราเข้าใจในตัวของตัวเองแล้วว่าไม่มีใครเขาอยากจะยุ่งกับนารา เนื่องจากที่ว่า มันเกิดเรื่องร้ายแรง คนบางคนถ้าเขามายุ่งด้วยเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยโดนไปด้วยหรืออะไรก็ตาม นาราไม่เคยได้ออกช่องใครเหมือนเมื่อก่อน นาราไม่เคยที่จะ ได้ไปนั่งกินข้าวเล่น หรืออะไรกับคนอื่นเพราะนาราทำตัวเองแล้ว แต่ในสิ่งที่นาราเลือกจะทำตัวเองเนี่ย นารา ชอบที่เป็นแบบนี้นิสัยของนาราเป็นแบบนี้มันอาจจะไม่ถูกใจใครๆก็ตาม แต่ในเรื่องของวันเกิดพี่นิสาเนี่ย นาราเชื่อว่าผู้ใหญ่คนนี้พี่นัทเนี่ย เขามีเหตุผลของเขา เขามีเขาคงมีเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาที่เขาไม่ได้ชวนนาราหรือ หรือเขา อาจจะลืม เพราะเขาเป็นคนที่งานยุ่งมาก เราก็เห็นโปสเตอร์แล้วว่าเออพี่นัทจะจัดวันเกิดเนาะ เราก็เลยแบบ เขาต้องชวนเราแน่นอน เพราะเราก็คิดว่าเราเป็นน้องเขา เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เลยรอถึงวันที่เขาจะก่อนจะจัดวันเกิด ถ้าพูดตรงๆว่าถ้าสมมติเขาเขาไม่เชิญอ่ะเราก็ไม่กล้าไป เพราะเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราไปแล้วเขาจะบอกหรือเปล่าไม่ได้เชิญมาทำไมหรือเอ้าพี่ไม่ได้เชิญหนูมาทำไมลูกหรืออะไรก็ตามแต่นาก็เชื่อว่าพี่นัทเขาคงไม่พูดแบบนั้นแต่ใจเราก็กลัว ว่าเราอ่ะจะทำให้เขาดูไม่ดีหรือเปล่า สุดท้ายนั่นเราก็ไม่กล้าถามพี่นัทว่า พี่นัทเออ หนูอะทำไมถึงไม่ชวนวันเกิดหนูหรืออะไรก็ตามอะเราก็ไม่กล้าถามแต่เราทักไปหาผู้ช่วยเขาถามว่าเออพี่ก้าว หนูถามเลยสิว่าทำไมพี่นัทถึงไม่ชวนหนูไปวันเกิด โกรธอะไรหนูไหมหรือมีมีอะไรหนูไหมหนูจะได้ปรับปรุงตัว หรืออาจจะ ทำอะไรแบบไม่ถูกใจพี่นัทไหมหนูอ่ะจะได้รู้แล้วจะได้แก้ไขปัญหาทัน ซึ่งผู้ช่วยเขาก็ไม่ได้ตอบ เราก็เลยโอเคงั้นงั้นมันก็คงหมดมันก็คงหมดเขาคงไม่อยากตอบอ่ะเขาหรือว่าหรือว่าอะไรเหตุผลอะไรเขาก็ตามเหตุผลของพี่นัทเหตุผลของผู้ช่วยเขาก็คือพอเราถามเขาไปแล้วว่า เราก็คาใจเหมือนกันว่าเขาไม่ชวนแล้วก็โอเค ในเมื่อเขาไม่ตอบ ก็ไม่เป็นไร แต่นาเชื่อว่าพี่นัทก็คงไม่เกลียดนาราหรอก หรือเขาอาจจะลืมหรือเขาอาจจะ มีเหตุผลอะไรของเขาก็ตาม จะเลิกขายไฟเบอร์ค่ะไม่เลิกค่ะ อาจจะค่อยพูดสรุปทีเดียว สรุปทีเดียวนะคะใครที่จะตัดตัดให้มันไปหมดด้วยนะเสร็จแล้วเนี่ยนาราก็เลยรู้สึกว่า เรื่องพี่นัทเนี่ยไม่เป็นไรเลย แต่ยังไงนาราก็ยังรักเขาเหมือนเดิมเพราะเขาคือตั้งแต่นาราไม่ไม่มีงานก็เลยพี่นัทหนูขอรีวิวฟิโลเน่ได้ไหมพี่นัทบอกโอเคได้ลูกรีวิวเลยแม่หนูอยากใช้กระเป๋าอย่างนี้เลยนางก็ support มันนารามาตลอดแต่แค่เรื่องมันเกิดเป็นเรื่องเล็กๆ เป็นเรื่องสำหรับนาราเล็กๆที่ทำให้นาราน้อยใจ ต่อให้เขาชวนไม่ชวนสิ่งสำคัญที่สุดวันแรกที่นาราได้มาอยู่กับพี่นัทอะและได้ถ่ายงานช่องเขาอะ มันมีความสุขมากกว่าให้นารามานั่งโกรธหรือมานั่งน้อยใจที่เขาไม่ได้ชวนไปวันเกิด แค่นั้นเอง
ก่อนจะดูเหมือนเรื่องราวจะจบด้วยดีหรือไม่ หลังจากณัฐิสาได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพ และทางด้านนาราก็ได้โผล่คอมเมนต์ขอบคุณและบอกรัก ด้วยข้อความที่ว่า ขอบคุณพี่นัทนะคะที่เป็นพี่สาวที่ดี และสอนหนูมาตลอด ขอบคุณพี่นัททุกอย่างที่ทำให้หนูได้โตขึ้น เด็กคนนี้อาจจะคิดน้อยคิดเยอะหรือคิดมากไป หนูขอขอบคุณที่แม่คอยเตือนสติและสอนหนูมาตลอด หลังจากนี้หนูจะได้เป็นบทเรียนและก้าวเดินเส้นทางผู้ใหญ่ที่ดี จะได้ไม่พลาดให้คนอื่นมาซ้ำเติมเรารักพี่นัทมากค่ะ จากนั้นก็มีวงในงัดหลักฐานแชทของนาราและณัฐิสาว่าจริงๆแล้วสาเหตุการแตกคอครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองแต่อย่างใดค่ะ โดยในแชทถ้าเราซูมดีๆ ณัฐิสาได้เผยว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะคะ ตัวหนูก็คอเอาเช่นกัน ก่อนที่ล่าสุดทางด้านลีน่าจังจันยาที่หลายคนรู้จักกันดีเนี่ยนะคะ ได้ออกมาไลฟ์เดือดถึงประเด็นดราม่าร้อน พร้อมเริ่มต้นคลิปว่านาราดื้อกับฉัน ฉันไม่อยากคุยด้วยพร้อมเผยสาเหตุทำไมณัฐิสาถึงไม่อยากเจอ
เขาบอกแม่เล่าข่าวนารานาราไม่อยากเล่าอ่ะมันดื้อ วันนั้นฉันโทรไปหามันที่มันเกิดคดีเมื่อประมาณ เดือนก่อนน่ะ แล้วมันดื้อกับฉันฉันเลยไม่อยากคุยกับมัน สอนมันไงมันดื้อ มันไม่เชื่อฉัน นัทนิสามณีเขาไม่กล้าเชิญเขากลัวเด็กกลัวเดี๋ยวจะเจอเขาหาว่าเป็นพวกล้มเจ้าไง เขากลัวไม่มีคนจ้างงานเขา
ทั้งนี้ยังมีชาวเน็ตออกมาวิเคราะห์ต่อว่า เคยฟังในขับเฮาส์เหมือนทั้งแก๊งหิ้วหวี เคยเตือนนาราตลอดเวลามีเรื่อง แม่ลีน่าจัง ก็ยังเคยโทรไปเตือนหลายรอบ แต่นางยังดื้อ เขาเลยปง และยังมีข้อความอีกว่า นารานางไม่ฟังใคร มั่นใจตัวเองเกินไปตั้งแต่ไปออกรายการแฉ ที่ไม่รับของจากน็อตแล้ว ใครเตือนไม่ฟัง เชื่อแต่คำยุในโลกโซเชียล สุดท้ายคนรอบกายหายไปทีละคน สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวจะจบยังไงนะคะคุณผู้ชม แต่ที่แน่ๆตอนนี้ปมร้อนนารายังคะคุ้งโซเชียลอยู่เลย ก็อยากให้หันหน้าคุยกันดีๆน่าจะดีกว่าค่ะ